ใสสวยครับ แต้มครับ โอ้ โอ้ เหี้ยเอ้ย คันหัก
ไม่เคยเข้ามาเลยผม
ได้วันละตัวอยู่นะ อันนี้ผมเนี่ยคลองเนี่ยเล็กๆปลามันชอบออกมาจากป่า เอาเลยครับหนึ่งแต้ม ใสสวยครับ หนึ่งแต้มครับ ใสสวยเลยครับ โอ้เต็มปากเลยครับ เดี๋ยวไปปลดตรง ใช้ครีมปลดครับผม ต้องใช้ครีมปลด หมายเดิมครับ หมายป่าปือ ป่าต้นทูบฤาษีนะครับผม หมายเดิม ก็วันนี้ก็ได้อีกตัวครับไซส์สวย ใช้ครีมปลดนะครับ เพราะว่าเต็มปากเลยครับ เหยื่อยางแคะ นี่ครับ เต็มปากครับ เหยื่อยางแคะครับ ไซส์สวยครับ เก็บครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ จะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ หรือมันมาตัวเดียว โอ้โห เหยื่อยางแคะ ติดดีจังครับติดง่ายครับ สวะมันยังติดเลยครับผม เป็น เนื้อยางนิ่มครับ สวะติดง่ายจัง โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย คันหัก โอ้ เกาะสวะครับ คันหักเรียบร้อย โอ้ ซ่อมยังไงล่ะแค่นี้ เรียบร้อยเลยครับคันหัก ไม่ได้วัดปลานะครับวัดสวะ เรียบร้อยเลย เป็นคันใบสันนะครับ ปลายหักครับ โอ้ โคตรเซ็งเลยครับ ได้ปลาตัวเดียว คันหักซะงั้นครับ ดีครับออกมายังไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนคันใหม่ครับผม โอ้สุด สุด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 เซ็งเซ็งเซ็ง นี่ครับ โอ้เซ็งเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนคันใหม่ครับผม คันหักซะงั้นครับผม เรียบร้อยเลยครับ คันใบสันครับผม เรียบร้อยเลย นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยน มาครับผมเปลี่ยนคันใหม่แล้วครับผม ได้คัน ลาซาด้ามา พอใช้ได้ครับ แต่ไม่ดี เหมือนเดิม พอตีได้อยู่ครับ คันนั้นโอ้ได้ตัวเยอะครับตัวนั้นคันนั้น ได้ตัวเยอะ มาดูคันใหม่ดูครับ ซื้อมาไว้ คันลาซาด้า100 กว่าบาทเองครับตัวนี้ นี่ครับคันนี้ ไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรครับ แก้ขัดแก้นั่นไว้ก่อนครับ มีตัวเหรอตรงนี้ มีตัวเหรอ
เปล่า
อ๋อนึกว่ามันกัด
โหถ้าถ่ายคลิปนะเมื่อกี้มา ถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะมัน ไอ้ที่ผมตัวที่สองที่ผมได้
มาดูหมายนี้บ้างครับ เป็นร่องน้ำครับ ร่องสวนก็ว่าได้ครับ ป่าครับหมายนี้ ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วนี่ครับ เต็มป่าครับ ล้างสักหน่อย เต็มปากครับผม ใสสวยครับ เต็มปากครับ หลังจากที่ คันเบ็ดหักไปหนึ่งคันครับ ใสสวย นี่ครับ เหยื่อยางแคระครับ เต็มปากอีกแล้ว ไซส์ 2-3 ขีดได้ครับผม ไม่ถึงโลแล้วครับ สวยครับ ผม วันนี้ก็ได้แค่2 แต้มครับ นี่ครับ2 แต้ม ไซส์งามๆอยู่ครับ2 แต้มครับ วันนี้มาตี หมายแถว วัดวังนะครับ เป็นคลอง นี่ก็ได้แค่2 แต้มครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จะได้มีกำลังใจชมคลิปทำคลิปใหม่ๆครับผม ฝากกดติดตามมาด้วยครับผม สวัสดีครับ